ศรีสะเกษระเบิดศึกฟุตบอลเยาวชน Sisaket Championship สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ชิงชัย สิบสอง ทีมใหญ่ เริ่มฟาดแข้ง สอง สิงหาคมนี้ วันนี้ครับที่สนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ นายธราตรีสิริรุ่งวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในงานแถลงข่าว การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน รายการ Sisaket Championship สองพันยี่สิบห้า ลีกหนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี การแข่งขันครั้งนี้ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง สิงหาคม ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สิบสอง ทีม ได้แก่ โรงเรียนกันทรารม เอ็กแจแฟม โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษซิตี้ โรงเรียนนครศรีลำดวนวิทยา ราศีสไลยูไนเต็ด โรงเรียนขุขันธ์ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ขุนหาญยูไนเต็ด โรงเรียนศรีรัตนวิทยา โรงเรียนปรางกู่ และโรงเรียนไพบึงวิทยาคมครับ ส่วนรูปแบบการแข่งขันจะเป็นระบบพบกันหมดครับ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะเยาวชนทุกทีมได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านกีฬา สร้างแรงบันดาลใจในการก้าวสู่เส้นทางนักกีฬาฟุตบอลอาชีพครับ นอกจากจุดมุ่งหมายในการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนแล้วครับ การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชนนะครับ รวมถึงสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษาและองค์กรกีฬาในจังหวัดศรีสะเกษให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทางด้านดรศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้กล่าวว่าการแข่งขันรายการนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้เยาวชน ได้แสดงศักยภาพด้านกีฬา แต่ยังเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงของวงการฟุตบอลจังหวัดศรีสะเกษอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ขอเรียนเชิญชวนประชาชนชาวศรีสะเกษร่วมกันชมและร่วมกันเชียร์ครับ ให้กำลังใจนักกีฬาเยาวชนในทุกแมตช์การแข่งขัน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันนักกีฬารุ่นใหม่ของจังหวัดสู่ความเป็นเลิศในอนาคตครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัยราชสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน